ช้านี้นะคะ ก็ อาบน้ำล้างหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมจะไปโยคะนะคะ แล้วก็ทาเซรั่ม เดี๋ยวเราจะมาทาเซรั่ม วันนี้จะเป็นคิวของกันแดดสกินเทเรสนะคะ ตัวนี้จะเป็น ซี ซี ครีม ซึ่งสีมันจะออกชมพูชมพูนะคะ แต่ว่าเวลาทาลงไปที่หน้า มันก็จะปรับให้เข้ากับสีผิวนะคะ ถึงแม้เราจะไม่ใช่คนขาวนะ ก่อนอื่นเลยเราต้องเริ่มขั้นตอนแรกนะคะ ด้วยการ ลงเซรั่ม เช้าๆนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เห็นไหม มันจะหยดติ่งๆเงี้ย มันจะไม่ได้หยดแบบน้ำหวานนะ บีบมาแค่ ปื๊ดเดียวพอค่ะ แล้วก็ทาตอนเช้าไม่ต้องเยอะ เพราะว่าถ้าเยอะเดี๋ยวเราจะใช้เวลากับ การนวดหน้านานนะคะ แล้วบางทีคือถ้ามันยังไม่แห้งอ่ะ มันยังไม่ซึมอ่ะ มันก็อาจจะเวลาที่เราตบแป้งลงไปอ่ะ เออ มันอาจจะเป็นคราบได้ แต่ถ้าเวลาที่ใครมีเป็นตัวรองพื้นอ่ะ มันจะไม่เป็นคราบนะ เพราะว่าระหว่างที่เราลงรองพื้นอ่ะ เราก็จะเกลี่ยแบบเนี้ยใช่ไหม มันก็จะเนียนไปด้วยกัน เห็นไหมคะ แค่นี้ อันนี้คือแบบโอเคแหละของพี่แห้งแหละ เสร็จแล้วก็มาต่อด้วยตัวนี้ ดูเนื้อของสกินเทเรส เห็นไหมมันจะเป็นสีแบบ ออกชมพูชมพู เราปาดไปก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นสีนี้ นี่ค่ะรู้สึกว่าชอบเล่นมาก ไม่ต้องใช้เยอะนะคะสกินเทเลสนะ ถ้าใช้เยอะคือใช้เยอะไปมันก็จะเกลี่ยนาน เพราะว่าจริงๆมันไม่ต้องใช้เยอะ คือหลอดเท่านี้ใช้อยู่ประมาณแบบหกเดือนอะพี่อะ คือเยอะมาก แล้วกลิ่นก็แบบหอมอ่อนๆ เห็นไหมเห็นหน้าเราไหม หน้าเรามันจะไม่ได้แบบ แลดูวอกนะ มันก็จะให้อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ดูแบบชมพูชมพูนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ขาววอก ไม่ได้ขาวลอย เห็นไหม มันจะแบบ มีความแบบเปล่งปลั่ง ขยับออกมาให้ดูให้ดูไกลๆนิดนึงนะคะ แล้วสกินเทอเรสเนี่ยนะ คือก่อนหน้าที่จะเจอเซรั่มเนี่ย ตัวสกินเทอเรสเนี่ย พอเวลาเราแต่งหน้า มันก็ช่วยทำให้การแต่งหน้าเราติดดีขึ้นนะ แล้วมันจะแบบ bright ทั้งวันเลย แล้วคือตัวเซรั่มเองอะมันก็มีคุณสมบัติแบบนั้นนะ ก็คือมันก็ช่วยทำให้คือเราแต่งหน้าดีขึ้น คือผิวเราพอมันเนียนแล้วมันมีความแบบชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำอยู่อะเออ มันแต่งหน้าสวยจริงๆ พอเครื่องสำอางดีๆปุ๊บอะหน้าเราจะแบบมันวาวเหมือนเกาหลีอะนะคะ จะไม่ได้ดูแบบมันเมือกอะไรแบบนั้นนะ นั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะไปด้วยอมชมพูแบบนี้ น่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวพอเหงื่อออกนะ หน้าจะแดงเลือดฝาดเลยค่ะ เออ ฟิน